คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบล่างตลอดชีพนะครับ สูตรที่สองนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ เพื่อความแม่นยำยิ่งเทียบหลายๆสูตรท่านก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เรามาดูนะครับ สถิติตรงนี้เราแสดงเห็นอยู่แล้วว่าคำนวณกันอย่างไรนะครับ แต่ว่าคุณดูควบคู่ไปกับเรานะครับว่าเราคำนวณจริงไหมแล้วก็นำไปเทียบตัวเลขนะครับ ผมก็จะแสดงให้เห็นวิธีทำอย่างนี้แหละนะครับนะให้คุณเห็นไปนะครับ เรามาดูนะครับสถิติตั้งแต่ปี หกสอง นะครับที่ออก ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สอง เก้า ห้า หก ครับ เราใช้ในส่วนเราเราโดยเราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหก สิบหกบวกสองคงที่ครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้สิบ สิบแปดจะไม่ใส่แปดครับใส่หลักหน่วยคือเลขแปด แปด ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายน หนึ่งเมษายน หนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้ เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาสิบหกเมษายนหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขแปด แปดไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิหนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสอง คำนวณเด่นบนได้เลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสอง คำนวณเด่นบนได้เลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสอง คำนวณเด่นบนได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสอง คำนวณเด่นบนเด่นบนออกได้เลขคำนวณดับบนได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสอง คำนวณดับบนได้เลขหก เลขหกครับ เลขหกอ่าเรามาดูครับ เลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสอง คำนวณดับบนได้เลขแปด แปดอ่าดับล่างได้เลขแปด แปด ดับสิบล่าง แปด ไม่พบในหลักสิบล่างครับหนึ่งสิงหาคม หนึ่งตุลาคมหกสอง คำนวณเด่นบนคำนวณดับได้เลขสี่เออติดปากมาจากสูตรที่แล้วสี่ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสอง คำนวณได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสอง คำนวณเลขได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสอง คำนวณเด่นบนได้เลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสอง คำนวณคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสาม หกสอง คำนวณดับเลขดับได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสาม นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่ บวกสองคงที่เป็นสิบหกได้ดับเลขหกครับ หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ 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 หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม คำนวณเด่นคำนวณเลขดับได้เลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสาม คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสอง เลขสองนะครับ รู้สึกหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ สักครู่ครับ เลขสองนะ สอง พบในหลักสิบล่างครับ หลุดเป็นครั้งที่หนึ่งจริงๆด้วยนะครับ ต่อมาครับ สิบหกมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่ง สิบหกกรกฎาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในสิบล่างครับ อาเลขแปดพบในสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับ ตั้งแต่ปีหกสอง เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับ สิบหกสิงหาคม สิบหกสิงหาคม สิบหกสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลข ได้เลข ศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งตุลาสิบหกตุลาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขแปด เลขแปดนะครับลองดูครับ เลขแปดนั้นไม่พบในสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ คำนวณเลขดับสามคูณสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด ได้ดับเลขแปดครับ เลขแปดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ ในงวดถัดมาครับ ต่อมาครับ สิบหก หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับ คำนวณเลขดับได้เลขแปด เลขแปดนะครับ ลองดูครับ แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ หกสองสิบสอง สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ได้ดับเลขสี่ครับ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขสาม สักครู่ครับ คำนวณเลขดับได้เลขสาม สองไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์พบในสิบล่างครับหลุดเป็นครั้งที่สามเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในสิบล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับคำนวณเลขดับได้เลขหก หกพบในหลักสิบล่างครับหลุดไปครั้งที่สี่นะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับ สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองคงที่เป็นสิบหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกสองครับเป็นเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ได้ดับเลขศูนย์ครับ ศูนย์นั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ สิบหกกันยายนหกสี่นะครับ เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสองคงที่ครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใส่ศูนย์ ได้ดับเลขศูนย์ครับศูนย์นั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหก หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ได้ดับเลขสี่ครับ สี่นั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับสามคูณสองเป็นหก หกบวกสองครับหก เจ็ดเป็นแปดได้ดับเลขแปดครับ ดับเลขแปดนะ แปด ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สอง ตัวเก้า ห้าครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสองได้สอง เลขสองนั้นไม่พบในสิบล่างนะ ต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวละห้า เจ็ดครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยคูณด้วยสองนะครับเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ใช่ไหม เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองของที่เป็นสิบหก เจ็ด สอง เจ็ด สอง สิบสี่ก็คือสี่ สี่บวกสองของที่เป็นหก ได้ดับเลขหกครับ โอเค สิบหกพฤศจิกายนหกสี่เราคำนวณในส่วนของ ดับในส่วนของหลักสิบล่างใช่ไหมคือเลขหก ต่อมาครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหนึ่งธันวาคมตึ๊ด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  หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวละออกแปด สอง เลขหกไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ เรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสอง สี่บวกสองคงที่สี่ ห้าเป็นหกอ้าวได้ดับตัวเดิมไว้ นะได้เลข หกครับ โอเค capture ปรับให้ชัดหน่อย เลขหกนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นสูตรของดับสิบล่างสูตรที่สองตลอดชีพนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยสำคัญนะ อ่าสำคัญเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันแก่เพื่อนด้วยแชร์ลง เฟซบุ๊ก ตัวเองก็ได้นะครับ แบ่งปันแก่เพื่อน รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ